แฟนบอลชาวไทยมารอที่สนามเต็มแล้วครับผมตอนนี้
ขอไทย 2-0
ไอ้2-0
ครับ
พอดีคำ <laughs> นะครับดูแฟนบอลของมาเลครับวันนี้ก็คืออย่างที่ทราบก็คือมากัน2คันรถบัสนะผมนั่งรถบัสมาจากมาเลเซียนะผม1,000 กว่ากิโลนะครับ
ต้องมีกำลังใจในการเตะแน่นอน
ไปเจอกันนัดชิงดีกว่า
นี่แฟนบอลวันนี้คือล้นนะครับผมยืนเชียร์กันหมดเลยครับที่นั่งไม่ว่างเลยครับผมดูครับ
พลาดไม่ได้เลยอ่ะบรรยากาศคือดูอยู่ที่บ้านกับที่นี่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ได้ครับ
ออกจากกรอบแล้วสร้างตำนานมาอยู่ในกรอบได้ Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand.
ผมเอ็ดนิติกรแก่นบัวจาก Defence Thailand ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมกับฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทรอนิกส์ปี 2002 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย ผลนัดแรกผมอย่างเป็นทางการที่เราไปเยือนมาเลเซียแล้วแพ้มาวันนี้มีผลกับทีมชาติไทยของเราบ้างทีมชาติไทยช้างศึกของเราจะสามารถพิชิตมาเลเซียและเข้าไปพบระหว่างคู่ปรับตลอดกาลกับเวียดนามได้หรือเปล่า 90 นาทีนี้จะเป็นคำตอบให้กับแฟนบอลชาวไทยครับผม
เติมเป็นหน้าฟรีต่อแถวได้เลยนะครับเลือกแถวได้เลยนะครับมีทั้งหมด4
อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ แฟนบอลนะครับผมรอประตูเปิดเข้างานสำหรับ นัดระหว่างเจ้าบ้านทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียนะครับผมวันนี้ ดูครับแฟนบอลเยอะมากเลยครับผมวันนี้ ดูแถวไปถึงนู่นเลยครับ เยอะมากครับผมเยอะมากตอนนี้ห่างแถวนะครับผม ห่างแถวก็ผู้คนกำลังรอนะครับผม รอประตูเปิดแล้วก็เข้าไปในสนามนั่นนี่ก็บอลเตะ 19:30 น.นะครับแต่ตอนนี้ 17 นาฬิกากว่าแต่ว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม นะครับอันนี้บรรยากาศก่อนเกมนะครับผมระหว่างไทยพบมาเลเซียดูให้ดูรอบๆนะผม บอลเริ่ม 19:30 น.แต่ว่าแฟนบอลนะครับผมประตูเปิด 17:30 น.แฟนบอลชาวไทยมารอที่สนามเต็มแล้วครับผมตอนนี้
ห้ามนำเข้าขวดน้ำและ
ครับสวัสดีพี่ที่ลีแล้วก็สวัสดีพี่เมาครับผมมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับวันนี้ก็โหผมก็เดินอยู่นะว่าจะเจอใครหรือเปล่าวะวันนี้คนเยอะมากวันนี้ครับผมพี่ลีวันนี้ยังไงบรรยากาศที่ห่างหายไปนานแฟนบอลชาวไทย
ไม่ได้เข้าสนามประมาณ3 ปีแล้วนะ
เนาะโอ้โห
3 ปีแล้วนะ ก็โอเคยังเหมือนเดิมวันนี้คนเยอะมาก
คนเยอะ
เยอะเยอะจริง
ผมเข้ามาหาที่จอดแบบเฮ้ยจะมีที่จอดไหม
หาที่จอดรถไม่ได้เลยมั่วเข้ามาเลยอะ
ได้ วันนี้ส่งเป็นยังไงบ้างช้างศึกของเรา
เอาเป็นว่า ไปเจอกันนัดชิงดีกว่า
นี่ขอบคุณมากครับพี่ลีและครับพี่มาขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าเอนะครับผมน้าเอวันนี้มั่นใจไหมครับผมทีมชาติไทยของเราเน
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวขอเอาลูกแรกก่อน
ถ้าลูกแรกมาไวเนาะเน
ลูกแรกมาไวนี่รับรอง
โอ้โห
นักเตะเรานี่วิ่งใจขาด
เนาะ ผมว่านักเตะเราถ้าเห็นบรรยากาศแฟนบอลแบบนี้มันห่างหายไปนานน่าจะมี
ใช่
ส่งผลต่อกำลังใจและก็ความฮึกเหิมในบ้านของเราด้วยนัดนี้
แน่นอนแน่นอนครับ ใช่ครับ
90 นาทีนะเอ๋ฟันธงหน่อยสกอร์วันนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ครับ ถ้าเอาสวยงามและถูกใจคนไทยก็ขอไทย
ครับผม
2-0
ไอ้2-0
ครับ
พอดีคำ <laughs> เข้ารอบเข้าไปชิงรอเจอระหว่างคู่ปรับเราไปรออยู่นัดชิงแล้วนะครับ
พอดีคำ เข้าไปชิงเข้าไปชิง ใช่ใช่
ขอให้สมหวังครับน้องเอ๋ขอบคุณมากครับน้องเอ๋ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับดูแฟนบอลของมาเลว่าวันนี้ก็คืออย่างที่ทราบก็คือมากัน2คันรถบัสนะผมนั่งรถบัสมาจากมาเลเซียนะผม1,000 กว่ากิโลนะครับก็ยอมรับความยังไงล่ะความอดทนนะครับผมแฟนบอลมาเลเซียที่เดินทางกว่า10 ชั่วโมงผมมาเชียร์ทีมชาติมาเลเซียที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมวันนี้ส่วนลูกเกมไปดูกันในสนามเลยครับผมเป็นยังไงแฟนบอลวันนี้เยอะมากเลยวันนี้
เพราะวันนี้เนี่ยพอมาถึงปุ๊บรู้สึกว่าบรรยากาศเต็มที่สุดๆเลยค่ะ
นี่
ต้องมีกำลังใจในการเตะแน่นอน
คนเดี๋ยวเราไปเจอกันนัดชิงเนาะได้ ครับขอบคุณครับโอเควันนี้อยู่กับคุณ
เมย์ครับเมย์ครับพี่
เมย์และก็คุณเนตรนะครับผมวันนี้เป็นยังไงทัศนคติสำหรับแฟนบอลชาวไทยวันนี้ในสนามฟันธงหน่อยครับผม
ครับผม ยังไงต้องเข้ารอบชิงแน่นอนครับ
กับเราชิงนะครับผม
<laughs>
โอเคครับผม คาดการสกอร์เท่าไหร่ดีคุณเนต
เอาขำๆเลย3-1ไปเลย
ไอ้ 3-1 นะผมอย่าลืมว่าคู่แข่งเราไปรอที่นัดชิงแล้วถูกไหมครับ
3-1 <laughs> มัน ครับผม
เดี๋ยวนัดหน้าเจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับไทยนำอยู่1-0จะดูให้ดูแฟนบอลวันนี้คือล้นนะครับผมยืนเชียร์กันหมดเลยครับที่นั่งไม่ว่างเลยครับผมดูครับ แฟนบอลชาวไทยของเราล้นเลย ล้นนะครับผมแฟนบอลวันนี้มาเชียร์เต็มสนามครับผมวันนี้ ไทยนำอยู่1-0จบครึ่งแรกไปแล้วครับดูครึ่งหลังว่าไทยจะสามารถยิงประตูเพิ่มได้หรือเปล่าครับผม โอเคครับเป็นยังไงบ้างผลการแข่งขันของทีมชาติไทยของเราวันนี้
มัน perfect มากค่ะ มันดีมาก
เหรอครับ
ใช่
แล้วก็วันที่ 16 นี้มาแน่นอนไหมครับ
มาแน่นอนไม่พลาดแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยของเราด้วยเพราะว่าอันนี้ก็คือเข้าไปเจอคู่ปรับเก่า
อ่า
เวียดนามนะผมแล้ว วันที่ 16 นี้ ยังไงแฟนบอลต้องเต็มสนามแน่นอนถูกไหมครับ
ค่ะใช่
โอเคฝากถึงแฟนบอลที่ไม่ได้มานัดนี้หน่อยว่านัดหน้าบรรยากาศในเกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็คือมันพลาดไม่ได้เลยอ่ะบรรยากาศคือดูอยู่ที่บ้านกับที่นี่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
เหมือนกันค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรเพิ่มเลยเหรอ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีพี่แอลครับ
พี่ยาแล้วก็เกมครับเกมลูกเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหวันนี้เล่นดีต่อบอลกันดีมากได้ใจแฟนบอลเลยครับ
โอ้โห เหรอครับ เนาะผมว่าบรรยากาศแบบนี้คือห่างหายไปนานครับผมแล้วก็
ใช่ครับตอนนี้
วันนี้แฟนบอลมาเข้าให้กำลังใจนักเตะคือล้นนะผมเห็นแต่ละคนยืนอยู่ไม่มีที่นั่งกันก็เยอะฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ได้มานัดหน้าหน่อยครับพี่
ใช่ นัดหน้าผมว่าต้องมาลุยกันแล้วครับ เจอกับเวียดนามใช่ไหม
เจอกับเวียดนามครับผม
สู้สู้ไทยแลนด์
ได้
ปูนปูนชนะแน่นอน
แล้ว ชนะแน่นอนครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคอยู่กับน้อง
ออยค่ะ
ออยแล้วก็น้องป๊อปปี้นะครับผมวันนี้บรรยากาศข้างในสนามเป็นไงบอกคนที่ไม่ได้มาหน่อยเลย
โอ้สนุกมากค่ะแบบคึกคืนมากแบบสนุกจริงค่ะพี่
จริงๆครับนัดหน้าวันที่16มาไหมครับ
มาค่ะ
มานะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สนามฝากถึงเป็นกำลังใจให้นักเตะของเราหน่อยครับวันนี้โหทุกคนทำได้เต็มที่มากเลยเนาะ
สุดยอดมากเลยค่ะพี่สุดยอดค่ะเชียร์ค่ะ
เชียร์นะโอเคไทยแลนด์โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ไทยแลนด์ค่ะ
เวลา 22 นาฬิกาสำหรับหลักฐานการใช้สิทธิ์นะคะต้องเป็นผู้
พิมพ์คำว่ากรอบเสื้อไทยแลนด์
Today, thank you for your cooperation and have a safe trip home.
ครับจบลงไปแล้วกับการแข่งขันมิตซูบิชิอิเล็กทรอนิกส์คัพ 2022 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซียก็คือเป็นทีมชาติไทยของเราที่ชนะไป 3-0 ผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามได้สำเร็จนะครับผมใครที่ไม่มาวันนี้ต้องบอกว่าพลาดมากแฟนบอลเราเต็มสนามนะผมวันนี้แล้วก็รอบต่อไปนัดชิงชนะเลิศวันที่ 16 นี้นะครับผมแฟนบอลท่านไหนที่จองไม่ทันกรุณาจองให้ทันแล้วก็มาพบกันที่สนามผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Defence Thailand ด้วยนัดหน้าเจอกันครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ